โอ้ยทำไมเรียนมันยากขนาดนี้เนี่ย แล้วเราอ่ะจะประสบความสำเร็จแบบคนอื่นได้ยังไงเนี่ย
ได้สิการแค่มีพรแสวงเนี่ยนะการก็จะประสบความสำเร็จต้องตั้งใจเรียนรู้ไหม
อืม
ที่สำคัญเนี่ยนะต้องไม่ละทิ้งความพยายามเด็ดขาดเข้าใจไหม
โอ้ยแล้วอย่างเงี้ยต้องตั้งใจขนาดไหนเนี่ยถึงจะได้เกรดเอมาครองเนี่ย
ดูอย่างแจ็คสิ เกิดมาฟ้าก็ประทานพรสวรรค์มาให้ เรียนอะไรก็ง่ายไปหมด บอกเลยนะ เกรดเอเนี่ยอยู่ไม่ไกลเลย
โอ้ยแจ็คกันน่าอิจฉามากเลยอะ
นี่กันจะไปอิจฉาแจ็คเขาทำไม ดูอย่างกวางสิ กวางเนี่ยไม่มีพรสวรรค์เลยนะ แต่กวางอ่ะก็สร้างพรแสวงขึ้นมา เชื่อสิ แล้วกันอ่ะก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตเลยนะ
ถ้าเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะ แจ็คว่าพรสวรรค์ช่วยเราได้เสมอ
ฉันว่าพรแสวงสำคัญกว่า
เอ้ย พรสวรรค์ต้องสำคัญกว่าดิ
ไม่เอาไม่พรแสวง
โอ้ยแล้วอันไหนเนี่ยมันจะสำคัญกว่ากันเนี่ยระหว่างพรสวรรค์กับพรแสวงโอ้
รักคืออะไร